ว้าวเราจะมาเปิดกล่องกันครับเพื่อนๆ อันนี้ก็คือรถนั่นเอง มันคือรถอะไรรู้ไหมครับเพื่อนๆ รถขนดินนั่นเอง เปิดที่ตรงนี้นะครับ มันก็จะทำการวิ่งไปแล้วแล้วมันก็จะชน พอชนเสร็จมันก็จะถอย
Dump truck.
โอ้โห เท่มากๆเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันหยุดแล้วเอ้ยมันดำมันดำนะครับดูสิครับ มันยกดำนะครับ นี่แล้วมันก็ลงต่อนะครับ พอมันลงปุ๊บแล้วมันก็จะทำการ วิ่งต่อนั่นเอง โอ้โห ปิดสวิตช์ตรงนี้ครับ ตัวต่อไปคือเจ้านี่ครับ คิงคอง
King Kong.
Rabbit
Rabbit.
และเจ้าตัวนี้ Frog ส่วนเจ้านี้
Okay.
Frog
Cow.
ด้านบนคืออะไรปิกาชู
Pikachu, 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 Pikachu.
ปิกาชูแกน ตัวนี้ dinosaur ถือไข่นะครับ
Okay.
Tyrannosaurus.
แบบชนถอย วนไปเรื่อยๆนี่ก็คือ monkey
Monkey.
เหมาะเด็กปั่นจักรยานยกล้อ
Wow.
Rabbit ต่อไป elephant โอเค แล้วเจอกันใหม่นะครับทุกคน บายบาย